สวัสดี วันนี้จะมารีวิวเจ้า เฮ้ย ลืมเปิดรายการ แฮ่ สวัสดีครับวันนี้พบในรายการ Overwatch Skin Review วันนี้จะมารีวิวเจ้า Bastion กันสำหรับเจ้าตัวพวกนี้จะเป็นตัวละเอียดอ่อน เพราะว่ามันต้องมารีวิว หลายๆอย่าง โอเคค่อยรีวิวแม่ง คือเหตุผลบางคนแม่งถามว่าทำไมต้องมาเข้าหน้านี้ด้วย คือหน้าเนี้ยทำมาสำหรับว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งต้องมีเจ้าตัวท็อปจอนใช่ไหมซึ่งผมไม่มี skin ท็อปจอนนะ คือมีแบบธรรมดาหมดแล้ว แต่ไม่มีท็อปจอนแบบจริงจัง ไปดูกันเลยตอนแรกนี่เป็นรถอ้าว เราไม่เห็นว่ะ แหม ดูรถถังกันเลยอ้าวเราก็ไม่เห็นรถถังอีกนั่นแหละ อ่า โอเคไปดูรีวิวเลยดีกว่า ต้องพูดว่าเมื่อกี้ผิดพลาดมากๆนึกว่าไม่จะมีแบบให้เราเห็นได้ <laughs> โอเคไปดูที่ Steambot อะไรวะ ท่อน้ำเหรอ อ๋อเออใช่มันคือท่อน้ำนี่ว่ะ แต่ว่าไอ้อันสีฟ้าๆหม้อน่าจะเหมาะกว่า อันนี้แหละสมบูรณ์อะ โอเค เป็นนกสีขาว เป็นนกที่สวยที่สุดแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น skin ที่สวยสุดๆของเจ้าตัวนี้แล้วแหละ น่าจะใช่ คือมันอลังการสุดๆ แล้วเหมาะกับปืนทองหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> โอเค ไปดูกันที่ปืนมัน เอ้ย ไปดูตอนมันตั้งป้อม ว้าว มีแสดงตอนตั้งป้อมด้วยแหละ เพิ่งรู้ว่านี่พลังงานเป็น อุ้ย ถือว่ายิงยากกว่าเจ้าปกตินะ ใช่ไหม คือปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมๆ เป็นสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆ เออ ให้มันยิงง่าย อันนี้จะแลแบบงงๆว่าจะยิงมันยังไง แต่ก็เกมนี้หัวมันเป้ามันเกินอยู่แล้ว ยังไงก็โดน โอเค ไปดู โอ้โห รถถัง ปูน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  ทำไมท็อปจอไม่มีรีวิวตั้งป้อมมั้งวะ ไม่มีป้อมขั้นสองอะ รถถังอันนี้ถือว่าขี้เหร่มากๆนะ ถ้าเทียบกับไอ้พวกเจ้าอันนี้ อันนี้คือรถถังสวย สวยสุดๆ มีไปเทียบกันอื่นวะ โอเค ดูที่อีโม ถือว่าสุดๆแล้วอีโมเจ้า Bastion เนี่ย คือไม่ค่อยได้เล่นก็เลยไม่ได้ซื้อไว้ กะว่าจะซื้อ skin ก่อน เมื่อก่อนซื้ออีโมเก็บไว้เยอะมาก เมื่อเบื่อเบื่อไง เพราะใช้บ่อย ไม่มีอะไรทำ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ซื้อ skin ให้ครบก่อนดีกว่า คือเสียดายมาก เมื่อก่อนซื้ออีโมเต็มไปหมดเลย เก็บตังค์ได้ซื้ออีโม สองร้อยสิบปุ๊บซื้ออีโม นกบินล่อนหัว เอาเอาไหมเอาไหมนกบินล่อนหัว สุดยอดเฟี้ยว โลเอ้ยไม่อ๋อไม่ใช่นี่ต้องอันนี้ I am the robot เมียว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 เอาไปเต้นคู่กับลูซิโอ เมียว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  ไปดูที่ Victory Pose อันแรก ธรรมดา เม่ห้อยนก pop up นี่แปลงร่างแล้วมีนกห้อยอยู่บนหัวด้วย เป็นทั้งโอ้โอ้ยนกอยู่นกอยู่นกเป็นกระสุน ใช่เปล่าไม่ใช่บั๊กนะใช่ใช่ใช่นกเป็นกระสุนจริงจังมะ ต่อไปเป็นไฮไลท์ เฮ้ยจะมีไฮไลท์ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย อะไรอะนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวคนใช้อันนี้เยอะอยู่เหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช้กันเยอะมาก แต่เอาอันนี้อันนี้หายากไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ อันนี้เจอได้ทั่วไป นกบินล่อนหัว ส่วนใหญ่จะเจอบ่อยสำหรับเหมือนว่ามันพวกที่เป็นร่างแรกๆใช้กันเยอะนะ ไม่รู้กันทำไม ไอ้พวกนกสวยๆอ่ะคนที่ใช้นกสวยๆจะใช้กัน โอเคไปดูปืนทองเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า จะดูยังไงหนอ ฟิงนี่ปืนทองแบกอยู่ข้างหลังนั่นเอง เผื่อบางคนงงดูนะความแตกต่างแฟมเป็นปืนทอง อันนี้ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของทุกคนนะว่าคิดว่ามันเข้าไหมสำหรับผมก็โอเคนะ ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ยังโอเคอยู่อ่ะก็ใช้ได้สำหรับปืนทองของเจ้าตัวนี้ เพิ่มความเท่สำหรับคนที่ชอบเล่น Bastion โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบการ Review เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า GG ครับร้อนในเจ็บโอ้ย